บทที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด อุบัติเหตุไม่คาดฝัน สู้หลงเป็นยังไงบ้าง ดาเจิ้งมาถึงก่อนหมอบลงและผลักผู้เล่นชาวเอกวาดอร์ที่อยู่ข้างๆเขาออกแล้วถาม สู้หลงเจ็บปวดและไม่สามารถพูดได้ชั่วขณะ ผู้ตัดสินเรียกแพทย์ประจำทีมลงเล่นทันที และในเวลานี้ทุกคนต่างตระหนักถึงความร้ายแรงของเรื่องนี้ เมื่อมีแพทย์ประจำทีมอยู่ในสนาม สู้หลงซึ่งโดยทั่วไปได้รับบาดเจ็บสาหัส รู้สึกหดหู่ในใจและลักษณะคนเหล็กก็ควรจะมีผลเช่นกัน แต่ความเจ็บปวดที่น่องจะค่อยๆเกิดขึ้นทีละนิดโดยไม่ลดลง ความรุนแรงขององค์การบาดเจ็บอยู่นอกเหนือขอบเขตที่ระบบสามารถแก้ไขได้ และแม้ว่าความรุนแรงขององค์การบาดเจ็บจะลดลง แต่ก็ยังไม่สามารถลุกขึ้นได้ หลังจากการตัดสินของแพทย์มันก็สรุปได้อย่างรวดเร็วว่าซูหลงไม่สามารถเล่นเกมนี้ต่อไปได้ มิฉะนั้นขาของเขาจะไม่รอด สู้หลงนอนอยู่บนศาลด้วยสีหน้าเจ็บปวด และแฟนๆของดราก้อนคันทรีไม่สามารถระงับความโกรธในใจได้ กรี๊ดสนั่น สู้หลงเริ่มถูกหามขึ้นโดยใช้เปลหาม และทีมแพทย์ในชุดขาวสี่คนก็หามสู้หลงออกจากสนาม อย่างไรก็ตามในที่สุดผู้ตัดสินก็ควักใบเหลืองและแจกให้กับกองหลังที่อยู่ข้างๆซูลอง เมื่อเห็นสิ่งนี้แฟนๆก็ทนไม่ได้อีกต่อไปรวมถึงผู้เล่นและทีมโค้ชที่อยู่ข้างสนามของทีมดราก้อน ตลอดจนผู้คนระดับสูงที่นั่งอยู่ข้างสนาม และพวกเขาก็โกรธขึ้นมาทันที ม้าเหยียบตัวนี้แน่ใจหรือว่าจะไม่เตะผู้จับคู่ พวกเขากำลังจะทุบคนตายและผลที่ตามมาคือใบเหลืองใบเดียวหรือไม่ หัวหน้าโค้ชเริ่มเดินเร็วๆเข้าไปในสนามเพื่อหาทฤษฎีของผู้ตัดสิน หลังจากยืนยันซ้ำแล้วซ้ำอีกผู้เล่นฝ่ายรับเตะบอลจริงๆกล่าวคือแอร์แท้กอนี้เตะไปที่บอลก่อนแล้วจึงเตะไปที่คนนั้นแต่แรงไม่เบาจริงๆ นอกจากนี้ตำแหน่งนี้ยังอยู่ห่างจากเขตโทษและผู้ตัดสินเชื่อว่าโอกาสของจิงคิวมีไม่มาก แต่นี่คือซูหลง ชายสองคนที่ตามมาทำการเคลื่อนไหวแบบเดียวกัน แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้สัมผัสบอล แต่การกระทำนั้นถือว่าสมเหตุสมผลจริงๆ และหลังจากคิดทบทวนอีกครั้งผู้ตัดสินก็ดึงใบอัญมณีสีเหลืองสามใบออกมาในลมหายใจเดียว ทั้งสามคนนี้ไม่สามารถวิ่งเข้าแถวเพื่อรับมันได้ ถึงกระนั้นก็ยังละลายความโกรธในใจของแฟนบอลไม่ได้ อย่างน้อยต้องโดนใบแดงสามใบเป็นคำพูด ในขณะนี้ทีมและผู้บริหารระดับสูงของทีมดราก้อนคันทรีได้เดินไปที่ข้างสนามและแม้แต่เข้าไปในสนามกีฬา แม้แต่โค้ชฝ่ายตรงข้ามก็เข้ามา หากโต้เถียงกันต่อไปก็เกรงว่าจะกลายเป็นการสู้รบซึ่งไม่เป็นผลดีต่อใคร ในที่สุดฉันก็ต้องยอมรับความจริงนี้อย่างไม่เต็มใจแอร์และเล่นต่อไป ในเวลานี้สถานการณ์เปลี่ยนไปในชั่วพริบตา และโค้ชก็เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าอย่างช่วยไม่ได้และถอนหายใจ ทิ้งความยุ่งเหยิงอะไรไว้ให้เขา ในเวลานี้หลี่ทียอซึ่งกำลังวอร์มอัพอยู่ข้างสนามก็มองข้ามไปเช่นกัน และเมื่อเขาเห็นโค้ชโค้ชลมก็บังเอิญมองมาที่เขาอย่างถูกต้อง เดิมทีมีแผนจะให้หลี่ทียอเปลี่ยนแผงหลังเพื่อเสริมความแข็งแกร่ง โจมตีและตอนนี้ก็โจมตีเส้นได้ด้วย หากไม่มีสู้หลงแดนหน้าไม่เพียงแต่ขาดตัวจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่ยังขาดแกนหลักที่มีประสิทธิภาพอีกด้วย และประสิทธิภาพของเกมรุกก็ลดลงอย่างมาก ที่สำคัญแม้คุณยังมีความมั่นใจในตัวผู้เล่นอื่นๆคุณก็ไม่กล้าที่จะรุกเข้าไป เพราะโดยพื้นฐานแล้วการฝึกทั้งหมดจะขึ้นอยู่กับสู้หลงเป็นหลัก สู้หลงไม่ได้อยู่ที่นั่นทุกอย่างถูกเล่น ในปัจจุบันดูเหมือนว่าเราจะรักษาเสถียรภาพขององค์การป้องกันได้ระยะหนึ่งเพื่อดูสถานการณ์ที่ สามจุดสี่ โค้ชแม้จะไม่เต็มใจแต่ก็ตัดสินใจ หลี่ทียอซึ่งเพิ่งวอร์มอัพเสร็จถูกเปลี่ยนตัวลงสนาม แต่คราวนี้เขาเปลี่ยนตัวสู้หลงแทนตำแหน่งที่จะลง ก่อนออกเดินทางโค้ชยังแนะนำวิธีการเล่นที่เหลือของครึ่งหลังโดยเฉพาะ ซึ่งจริงๆแล้วง่ายมากการก่อตัวของถังเหล็ก พวกเจ้าทุกคนให้ที่ยืนในพื้นที่ต้องห้ามแก่ข้า ไม่มีทางอื่น บทที่ สองร้อยเก้าสิบสอง วิกฤต ที่ขอบสนามกีฬาสู้หลงยังคงถูกหามบนเปลไปยังสถานพยาบาลของสนามกีฬา พร้อมกันนี้เบอร์ของตัวเองยังปรากฏอยู่ในมือของผู้ช่วยผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินชูไว้สูงและประกาศปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนตัวของหมายเลขเจ็ดแทนหมายเลขสองหนึ่ง ในเวลานี้ทุกคนถอนหายใจเพราะแฟนเก่าของทีมชาติมังกรรู้ว่ามันหมายถึงอะไร มันหมายถึงการกลับไปที่การป้องกันรถบัสที่น่าขายหน้าเล็กน้อย เกมในฤดูกาลนี้เพิ่งทำให้แฟนๆได้สัมผัสกับความรู้สึกที่หอมหวานและสดชื่น แต่มีเพียงไม่กี่เกมเท่านั้นที่หยุดลง เมื่อเกมจบลงเราจะต้องจับกุมมือสังหารที่กอบโกยสุลองและรับใช้พวกเขาเป็นเวลา สิบสี่ ปี มันคืออะไร นี่มันกลยุทธ์ที่เตรียมการไว้ล่วงหน้าชัดๆ สู้หลงมีค่าติดทีมชาติมังกรแม้โดนใบแดง มีหลายครั้งก่อนที่จะมีความคิดที่จะเปลี่ยนมือ แต่ร่างกายของซูหลงนั้นยากเกินไป นี่เป็นครั้งแรกที่ทำสำเร็จ อาจกล่าวได้ว่าหากวางหลักไม้ในตำแหน่งของสู้หลง แรงดังกล่าวแม้แต่หลักไม้ก็สามารถโกยได้ ไม่ว่าจะเป็นการเตะหรือการต่อสู้ ผู้ชมจะรู้โดยธรรมชาติ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เปลี่ยนตัว อัญญประกาศคู่ สู้หลงลืมตาอย่างยากลำบากและถามอาสาสมัครที่หามเปลหาม สู้หลงต้องการที่จะสนใจเกี่ยวกับสถานการณ์ในสนาม แต่ความเจ็บปวดนั้นรุนแรงเกินกว่าจะหันเหความสนใจของเขา แม้ว่าจะเป็นเวลานี้แต่ซูหลงยังคงต้องการยืนหยัดต่อไป เพราะเขารู้หน้าที่ของตัวเองสำหรับทีม และทีมชาติมังกรก็ทำไม่ได้หากไม่มีเขา รู้ว่าชะตากรรมของพวกเขามีความหมายต่อทั้งทีมอย่างไร อย่ากังวลไปคุณจะได้พักผ่อนก่อนแล้วเราจะบอกคุณในภายหลัง สู้หลงหลับตาลงอีกครั้งมือข้างหนึ่งวางบนหน้าผากและกัดฟันแน่น ด้านหลังของทีมเปลหามมีแพทย์ติดตามอย่างใกล้ชิด เพียงแค่ในสนามฉีดสเปรย์และระบายความร้อนชั่วคราว หลังจากการตัดสินซูหลงมีอาการตึงเครียดอย่างน้อย และถึงกับกระดูกหักไม่สู้ดีนัก แฟนบอลที่อยู่ข้างสนามย่อมไม่รู้เกี่ยวกับสถานการณ์ พวกเขารู้แค่ว่าสิ่งต่างๆดูเหมือนจะร้ายแรงแต่พวกเขาไม่รู้ว่าการบาดเจ็บครั้งนี้อาจส่งผลกระทบมากกว่าเกมนี้ หัวใจของซูหลงเต็มไปด้วยความไร้เรี่ยวแรง แม้ว่าเขาจะรู้ว่าอาการบาดเจ็บจะเกิดขึ้น แต่เขาไม่คาดคิดว่าจะมาถึงเร็วขนาดนี้ ตอนนี้ได้แต่ภาวนาอย่าให้เกมหน้ากระทบกระเทือน ตามมาที่โรงพยาบาลคือทองเหลืองระดับสูงของดราก้อนเนชั่นซึ่งต้องกังวลมากเกี่ยวกับสถานการณ์ของสุลอง โชคดีที่มีระบบอยู่ในนั้นตอนนี้ไม่มีปัญหามากเกินไป สู้หลงคิดในใจแต่แท้จริงแล้วเขากำลังขอความช่วยเหลือจากระบบแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่ามันมีผลหรือไม่ก็ตาม แต่ไม่มีทางจริงๆ เกมนี้ยังคงรักษาความได้เปรียบไว้ได้และหากคู่นี้เก็บชัยชนะได้เกมต่อไปจะเจอคู่แข่งในรอบก่อนรองชนะเลิศ ความยากจะเลวร้ายมากและถ้าคุณเล่นไม่ได้คุณมีโอกาสชนะเกมนี้ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แพทย์เริ่มใช้ยาสู้หลงตรวจร่างกายรอรถพยาบาลมาถึง เวลานี้ผู้ช่วยโค้ชของทีมเปิดปากบอกซูหลงเกี่ยวกับสถานการณ์ในสนาม อะไร ไม่แจกใบแดง คุณแกล้งฉัน อัญญประกาศคู่ สู้หลงโกรธทันทีและเกือบจะกลัวหมอทันที ใช่ต้องมีบางอย่างผิดปกติกับผู้ตัดสินคนนี้ ตรวจสอบหลังการแข่งขัน พักฟื้นสบายใจได้ อัญญประกาศคู่ แล้วฉากล่ะ ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีและดูเหมือนว่าจะไม่เป็นไรที่จะถอยการป้องกัน บทที่ สองร้อยเก้าสิบสาม ฉากค่อยๆสูญเสียการควบคุม สู้หลงพยักหน้าอย่างช่วยไม่ได้และไม่พูดอะไร แต่ครูผู้ช่วยไม่ได้บอกความจริง สถานการณ์ในสนามเวลานี้สามารถอธิบายได้ว่าเป็นชิ้นส่วนของ ทั้งทีมที่เพิ่งสูญเสียสู้หลงไปก็เหมือนสูญเสียจิตวิญญาณและไม่สามารถหาทางไปได้ในทันที ผู้บรรยายยังถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นเกมต่อไปก็ยังต้องอธิบายต่อไป หลังจากที่หลี่ทียอลงสนามเขาก็พูดคุยสั้นๆกับเพื่อนร่วมทีมและส่งสัญญาณให้ทุกคนกลับไปตั้งรับ เห็นได้ชัดว่าสมาชิกในทีมเต็มไปด้วยความไม่เชื่อและต้องการเลียนแบบพวกเขาโดยตรงเพื่อต่อสู้ แต่นี่คือฟุตบอลโลกและถ้าคุณต้องการชนะเกมนี้คุณต้องทำงานหนักเพื่อควบคุมอารมณ์ ด้วยความพยายามหนึ่งหมื่นครั้งผู้เล่นแก้วมังกรถอยอย่างเชื่อฟังไปยังบริเวณใกล้เคียงของเขตโทษด้วยใบหน้าที่สังหาร ในกรณีนี้ผู้เล่นเอกวาดอร์รู้สึกตื่นเต้น การโจมตีอย่างบ้าคลั่งเริ่มขึ้น สถานการณ์ดุลอำนาจครึ่งแรกย่อยถัดไปกลายเป็นฝ่ายกดดันโชว์ แม้ว่าดราก้อนคิงดอมจะยังมีผู้เล่นครบ สิบเอ็ด คนในสนามแต่ก็สูญเสียพลังชีวิตไปโดยสิ้นเชิง ผู้ตัดสินยังเห็นว่าทีมดราก้อนคันทรีมีความแตกต่างอย่างมากหลังจากแพ้สุลองไม่น่าแปลกใจที่แฟนๆและผู้บริหารระดับสูงจะโกรธมาก เขาเริ่มเสียใจทีละน้อยและใบเหลืองสามใบยังเบาไปหน่อย แต่สิ่งที่ผ่านไปแล้วแก้ไขไม่ได้ ในเวลาเพียง ห้า นาทีเอกวาดอร์ยิง สาม ครั้งใกล้กรอบเขตโทษคนละหนึ่งครั้งสำหรับกองหน้าและอีกหนึ่งครั้งสำหรับกองกลาง โดยทั่วไปแล้วมันจะกลายเป็นวงกลมเต็มรอบพื้นที่หวงห้าม นี่เป็นเรื่องน่าอัปยศอดสูมากแต่ไม่มีทางหัวหน้าโค้ชก็ไร้ประโยชน์อย่างมากที่จะต่อสู้กลับ หลังจากที่ผู้รักษาประตูยิงลูกที่สามได้สำเร็จ อาณาจักรมังกรก็เริ่มโจมตีโต้กลับด้วยการขว้างปาที่หัวใจเต้นแรง ขณะที่วังต้าเล่ยอขว้างบอลทันใดนั้นก็เหมือนกับว่าได้มีการพูดคุยกันล่วงหน้า และสมาชิกทุกคนก็เริ่มอย่างรวดเร็ว เป็นเวลา ห้า นาทีที่พวกเขาถูกกดไปที่ประตูบ้านของพวกเขา และทุกคนก็สะสมความโกรธไว้เต็มกระเพาะ และในที่สุดก็ได้เวลาส่งสักหลี่ทียอเป็นฝ่ายรับก่อนเพื่อโยนบอล หยุดบอลและเดินหน้าต่อไป ความกดดันโดยรวมของผู้เล่นเอกวาดอร์นั้นล้ำหน้าเกินไป ส่งผลให้เสี้ยววินาทีทีมชาติมังกรสร้างสถานการณ์แบบท้องถิ่น สี่ต่อสาม ส่งบอลครั้งสุดท้ายให้กับเท้าของดาเจิ้งได้สำเร็จและสุลองไม่ได้อยู่ที่นั่นเพื่อดูเขา น่าเสียดายที่ช็อตสุดท้ายยังไม่สามารถเขียนสกอร์ใหม่ได้ ในไม่ช้าการโจมตีสวนกลับสิ้นสุดลงและผู้เล่นกลับไปตั้งรับ ตามมาด้วยช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุด และแฟนๆทีมชาติมังกรทุกคนก็อยากให้จบเกมไวๆและรักษาสกอร์ไว้ อย่างไรก็ตามหลังจากพยายามอย่างไร้ผลนับครั้งไม่ถ้วน ในที่สุดเป้าหมายก็ถูกเปิดโดยฝ่ายตรงข้าม ในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด บอคายิงระยะไกลไปชนเสาประตูและกระดอนไปโดนเท้าของเบนิสโดยบังเอิญ ทำให้กลายเป็นการผ่านบอลที่ยอดเยี่ยม ห่างจากประตูเพียง สอง เมตรเบนิสเตอร์รับบอลแล้วยิงเข้า คะแนนสูสี เฮดโค้ชข้างสนามกุมศีรษะ แฟนๆเริ่มกระทืบลาด้วยความโกรธ เกมนี้เริ่มน่าเกลียด คืนเงิน รีบไปจัดการซะ ผู้เล่นดราก้อนคันทรีที่เล่นเกมทั้งหมดอย่างสุดใจเริ่มหมดกำลังใจและดาเจิ้งก็ทรุดลงกับพื้น กลั้นไว้นานก็ยังเอาไม่อยู่ ในสถานการณ์ปัจจุบันอีกหนึ่งเป้าหมายคือการบอกลาฟุตบอลโลก แฟนๆรู้สึกเหมือนอยู่ในความฝันในที่สุดฟองหลากสีก็ถูกเจาะและทุกคนก็เริ่มค่อยๆตระหนักถึงความโหดร้ายของความเป็นจริง หากคุณสามารถยืนหยัดในครั้งสุดท้ายได้ คุณจะเข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษ การทรมานอีก สามสิบ นาทีไม่ได้เป็นเพียงการทดสอบความแข็งแกร่งทางร่างกายเท่านั้น แต่ยังเป็นการทดสอบจิตใจด้วย บทที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ จิตใจ อย่าส่งแบบสุ่มสี่สุ่มห้าส่งไปที่เท้าของคุณ เชาหยางตะโกนอย่างตื่นเต้นเพียงเพราะการส่งบอลจากเมกาเฟิงนำหน้าทีมชาติมังกรเล็กน้อย ประกอบกับไม่กี่นาทีที่ผ่านมาโค้ชที่ถูกกดใกล้กรอบเขตโทษได้เริ่มสร้างระลอกขอองค์การเปลี่ยนตัว และยังเหลือการเปลี่ยนตัวอีกสามตำแหน่งในมือของเขาและชั่วขณะหนึ่งเขาวางแผนที่จะใช้มันทั้งหมดหนึ่งลมหายใจ แต่ควรใจเย็นให้ทันเวลาก่อนตัดสินใจ คนดีจิตใจดี หัวหน้าโค้ชพูดกับตัวเอง ถ้ามันหมดลงจริงๆในตอนนี้แสดงว่ายังมีเกมอีกยาวรออยู่และถ้ายังมีอาการบาดเจ็บและถ้ายังมีการต่อเวลาพิเศษอยู่ มันยังไม่ถึงเวลาเปิดจริงๆตอนนี้มีเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเท่านั้นที่เสมอกันและยังไม่แพ้ หัวหน้าโค้ชเริ่มตะโกนเสียงดังใส่ผู้เล่นลองกูโอในสนาม ผู้เล่นในสนามก็เริ่มให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ไม่เป็นไรที่เราจะทนกันต่อไปอีกสักหน่อย แล้วเราจะจบลงในไม่กี่นาที จบไปแล้วแต่ยังมีโอทีนะพี่น้อง ไม่เป็นไรพี่น้องมองเห็นโอกาสและพร้อมที่จะโต้กลับอีกฝ่ายอ่อนแอทางด้านขวา ถูกต้องถูกต้องผู้รักษาประตูชอบป้องกันมุมบนและถ้าพวกเขาชนประตูอย่าลืมกดพื้น ไม่นานเวลาปกติก็หมดลงสกอร์จบลงที่หนึ่งต่อหนึ่ง นักเตะหมดตัว อย่างไรก็ตามผลลัพธ์นี้ไม่เป็นที่น่าพอใจในขณะนี้ และจะต้องเผชิญช่วงต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาทีถัดไป หลังจากพักได้ไม่นานนักเตะก็กลับมาที่สนาม รอบน็อกเอาท์ปัจจุบันเป็นกฎแบบนี้ ไม่มีทางเป็นไปได้หากคุณทำประตูในช่วงต่อเวลาพิเศษและสัญญาว่าจะไม่เสียประตูอีก หมายความว่าคุณสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ แต่มันยากแค่ไหนไม่มีใครรู้ว่า แม้ว่าสู้หลงจะอยู่ที่นั่นฝั่งตรงข้ามก็ถือเป็นศัตรูที่แข็งแกร่ง และผู้เล่นแดนมังกรก็ไม่ถนัดทางร่างกาย และยิ่งเล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษก็ยิ่งยากขึ้นไปอีก ผลลัพธ์อีกอย่างคือเสมอกันและถ้าคุณยังคงเหวี่ยงรถบัสไปข้างหน้าประตู ในที่สุดคุณก็สามารถเข้าสู่การยิงจุดโทษได้ และจากนั้นก็ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ไม่นานนักเตะก็เริ่มเข้ารูปเข้ารอย การแข่งขันเริ่มต้นขึ้น กลยุทธ์ที่โค้ชมอบหมายยังคงป้องกันอย่างเต็มกำลัง เหวี่ยงรถบัสไปหน้าบ้าน ในตอนแรกมีการปรับเปลี่ยนตัวสำรองสองคนเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับ ส่วนดงหวางหวางและเบาจูนเจ้ซึ่งร่างกายอ่อนล้าอยู่แล้วถูกเปลี่ยนออกจากสนาม เอกวาดอร์ยังคงแสดงท่าทีกดดันก่อนหน้านี้ เปิดมาได้แค่สามนาทีทีมดราก้อนเนชั่นโดนกดครึ่งเดียว อีกฝ่ายก็ปรับเปลี่ยนตัวและทีมในสนามก็รักษาพลังไว้ได้พอสมควร ทดสอบซ้ำใกล้กรอบเขตโทษและส่งบอลลงไป สมาชิกของทีมดราก้อนคันทรียังคงทำงานอย่างหนักเพื่อมุ่งเน้นไปที่ฟุตบอลและจับตาดูอย่างใกล้ชิด ในขณะเดียวกันเรามักจะให้ความสำคัญกับโอกาสในการต่อสู้กลับและโอกาสในการต่อสู้กลับ อาจกล่าวได้ว่าการป้องกันเป็นสิ่งที่ต้องใช้ร่างกายมากกว่าการโจมตี นักเตะเหงื่อแตกพลั่กและยังคงตั้งรับอย่างดื้อรั้น ยิงหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง ถูกทำลายทั้งหมดเวลาผ่านไปเก้าคะแนน ในขณะนี้หลี่ยี่ฉวยโอกาสตัดบอลตรงจุดนั้น จากนั้นจึงเริ่มพาบอลออกจากพื้นที่อันตรายด้วยการเลี้ยงลูกส่วนตัว และการส่งบอลหลายครั้งก็เสร็จสิ้นระหว่างเพื่อนร่วมทีมที่ตามมา เมื่อการต่อเวลาพิเศษมาถึงครั้งแรกในครึ่งแรกบอลถูกทำลาย เมื่อเผชิญกับการสกัดกั้นของคนสองคนในเวลาเดียวกัน หลี่ยี่มีความแข็งแกร่งที่มากเกินพอและไม่เพียงพอ บทที่ สองร้อยเก้าสิบห้า เซอร์ไพรส์กระทันหัน ท้ายที่สุดเขาคือหลี่ยี่ไม่ใช่ซูหลง บอลถูกซารีทามามิดฟิลด์คนใหม่ของเอกวาดอร์ที่เล่นให้กับไบเยิร์นในบุนเดสลีกา เมื่อเห็นว่าบอลเสียผู้เล่นทุกคนก็ไม่รีรอที่จะรีบสวนกลับอย่างสิ้นหวัง และในเวลานี้ซาริทามายกน่องของเขาขึ้นและจ่ายบอลยาวข้ามจุดสูงสุดตรงผ่านหลายคนไปยังเขตโทษ เป้าหมายนี้ทำให้ทีมฝึกสอนของดราก้อนคันทรีเหงื่อตกที่ข้างสนามโดยตรง บอลลอยข้ามสนามและมีพลังป้องกันมากมายในกรอบเขตโทษ เมื่อเห็นว่าบอลกำลังจะตกเบนิเตสอูรูดียอและซุนซันก็กระโดดขึ้นพร้อมกันและชิงบอลโด่ง ในท้ายที่สุดทั้งสามคนชนกันบอค่าเติมบอลแต่ไม่กินพื้นที่ตรงกลางเลยและบอลก็ลอยขึ้นสูงและบินออกจากประตู ขณะเดียวกันการปะทะกันทำให้อูรูดียอและซุนเซ็กล้มลงกับพื้นพร้อมกัน ทันใดนั้นเสียงนกหวีดก็ดังขึ้น ผู้ตัดสินเดินไปอย่างรวดเร็วในขณะที่ดึงบางอย่างออกจากกระเป๋าของเขา หัวหน้าโค้ชที่อยู่ข้างสนามตื่นตระหนกมากยิ่งขึ้น และแฟนๆของทีมชาติมังกรก็ตึงเครียดขึ้นทันที และความรู้สึกสิ้นหวังก็เกิดขึ้นในใจของพวกเขา ที่นี่เป็นพื้นที่ต้องห้าม ซันซันไม่ควรฟาวล์ขณะที่ทุกคนกำลังดูอยู่ผู้ตัดสินก็ควักใบแดงออกมาจากกระเป๋าของเขา สีแดง ใบเหลืองสองใบแรกถูกแสดงและใบเหลืองสองใบสุดท้ายรวมกันเป็นใบแดงยาว ผู้ตัดสินชูมือขึ้นสูงและเขากำลังเผชิญหน้ากับอูรูดียอที่ล้มลงกับพื้น ไม่ใช่ซันซัน นี่เป็นการฟาวล์ที่น่ารังเกียจหรือไม่ ฟาวล์ในกรอบเขตโทษร้ายแรงขนาดนี้ยังเป็นเขตโทษของอีกฝ่ายอยู่หรือเปล่า ในเวลานี้แฟนๆรู้สึกสับสนและไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนว่าซุนซันก็ยืนขึ้นเช่นกัน ผู้คนไม่มีอะไรทำและการเผชิญหน้าทางกายภาพในตอนนี้มากเกินไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น อย่างไรก็ตามอูรูดียอเองที่สับสนที่สุดเมื่อเห็นการ์ดใบนี้โดยไม่พูดอะไร เขาลุกขึ้นจากสนามหญ้าของสนามฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บทั้งหมดในทันที ผายมือแสดงความสงสัยต่อผู้ตัดสิน รักดอว่ายูรูเดียเป็นผู้เล่นที่เพิ่งสะดุดสุลอง การเคลื่อนไหวในปัจจุบันไม่เพียงพอที่จะทำให้ได้รับใบเหลือง แต่ผู้ตัดสินได้ตัดสินใจตามอัตวิสัยเพื่อชดเชยข้อเท็จจริงที่ว่าการตัดสินครั้งล่าสุดดูเบาลงเล็กน้อย ในเวลานี้ผู้เล่นลองกูโอก็มีปฏิกิริยาเช่นกันโดยร้องว่าพวกเขาสมควรได้รับมัน เมื่ออูรูดียอออกจากสนามเอกวาดอร์เหลือผู้เล่นเพียงสิบคนและเมื่อไม่กี่นาทีก่อนเฮดโค้ชของเอกวาดอร์ใช้การเปลี่ยนตัวครั้งสุดท้าย และตอนนี้เขาทำได้แต่เช็ดน้ำตา ตำแหน่งของอูรูดียอคือศูนย์กลางในแดนกลาง ถึงไม่มีเขาแต่มันก็ยากจริงๆ ชั่วขณะหนึ่งสถานการณ์ดูเหมือนจะกลับตาลปัตร สมาชิกทุกคนในทีมดราก้อนเนชั่นเห็นความหวัง มันเป็นลำแสงพร่างพราวอย่างหาที่เปรียบมิได้ที่ส่องผ่านรอยแตก แฟนๆยังเห็นความหวังเกมนี้ยังมีอะไรให้ดู ตอนนี้เป็น สิบเอ็ด คนฟาด สิบ คน ไม่ว่ามันจะด้อยกว่าแค่ไหนก็ไม่สามารถเอาชนะมันได้ ดีและสวย เร็วเข้ายิงอีกประตู ที่จะชนะ แฟนบอลข้างสนามโห่ร้องอย่างหนัก สมาชิกในทีมพบสถานะบางอย่าง ไม่นานกลับมาที่เกมหลังจากเสียคนไปหนึ่งคนทีมเอกวาดอร์ก็มีคอจำนวนมากแต่ยังคงมีวิญญาณอาฆาตเปิดเผยอยู่เล็กน้อย เพื่อหาความมั่นคงหัวหน้าโค้ชของทีมลองกูโอยังคงไม่ให้ผู้เล่นทั้งหมดโจมตีหรือตั้งรับเป็นส่วนใหญ่ แต่ต้องให้ความสนใจมากขึ้นเพื่อโอกาสในการต่อสู้กลับ สถานการณ์ปัจจุบันควรพูดอย่างเคร่งครัด ได้เปรียบเล็กน้อยแต่ถ้าคุณปล่อยไปโดยตรงคุณจะเข้าไปอยู่ในมีดกับดักของอีกฝ่าย บทที่ สองร้อยเก้าสิบหก เอาชีวิตรอดในช่วงเวลาสุดท้ายอย่างเหนียวแน่น ขณะนี้สู้หลงกำลังเข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาล การตัดสินโดยแพทย์ประจำทีมในสนามตามประสบการณ์นั้นแม่นยำโดยพื้นฐาน ขาท่อนล่างของสุลองไม่เพียงแต่มีกล้ามเนื้อตึงเท่านั้น แต่ยังมีรอยร้าวเล็กน้อยด้วย สำหรับนักฟุตบอลอาการบาดเจ็บระดับนี้ถือเป็นฝันร้ายโดยพื้นฐานแล้ว หมายความว่าเล่นไม่ได้อย่างน้อยครึ่งฤดูกาล เมื่อสู้หลงได้ยินการวินิจฉัยคนทั้งหมดก็ตกใจ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เกมต่อไปจะเล่นยากโดยพื้นฐาน เมื่อโค้ชทราบข่าวก็โดนตบหัวอีกครั้งอย่างไม่ต้องสงสัย อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการจบเกมนี้ก่อน คุณทำได้เพียงก้าวเดียวและนับหนึ่งก้าว จิตใจของซูหลงเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะออกมาจริงๆนี่ก็เกินไปไซ กว่าจะถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนี่จะจบแบบนี้แล้วเหรอ หากคุณไม่ได้อยู่ในทีมก็ไม่น่าเป็นไปได้โดยพื้นฐานแล้วที่จะเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วการจำลองเกิดขึ้นนับครั้งไม่ถ้วน และสิ่งนี้ยังสามารถคำนวณได้ การลดความเสียหายของคุณสมบัติไอออนแมนยังไม่ได้รับการบันทึกเฮ สู้หลงถอนหายใจ วินาทีนี้จู่ๆก็นึกถึงระบบขอดูสถานการณ์การบาดเจ็บแบบเรียลไทม์ สู้หลงไม่ได้พูดอะไรเข้าไปในระบบเพื่อดูโดยตรงเทียบกับการวินิจฉัยของแพทย์หรือระบบการคำนวณมีความน่าเชื่อถือมากกว่า ความรุนแรงของอาการบาดเจ็บปัจจุบันคือระดับสี่ระยะเวลาฟื้นตัวโดยประมาณคือ หกสิบเก้า วันเปิดใช้งานการเร่งความเร็วหรือไม่ เร่งความเร็ว ดวงตาของสู้หลงเป็นประกาย ฉันไม่รู้ว่าฉันมีคุณสมบัตินี้หรือไม่ แต่ลองก็ไม่เสียหาย ฉันเร่งความเร็วได้เท่าไหร่ ด้วยระบบการรักษาอาการบาดเจ็บอย่างรวดเร็วพร้อมคุณสมบัติเพิ่มเติมของไอออนแมนระยะเวลาการฟื้นตัวจะลดลงถึง สิบหก วันและต้องใช้คะแนนรวม สองหมื่น คะแนน สองหมื่น เท่านั้นยังมี สองแสน ไม่ต้องประนี ระบบยืนยันการเร่ง ความสำเร็จในการเร่งความเร็วการกู้คืนสำหรับโฮสต์ ซูหลงคำนวณอย่างคร่าวๆ สิบ วันหลังจากฟุตบอลโลกจบลงนี่เป็นเรื่องตลกสำหรับเขาหรือเปล่า ฟังก์ชันนี้ใช้งานง่ายแต่ก็เกินไป ในสนามเกมยังคงดำเนินต่อไป สองนาทีหลังต่อเวลาพิเศษสกอร์ยังคงเป็นศูนย์ต่อศูนย์ มันดูง่ายกว่ามากเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งน้อยกว่า แต่อีกฝ่ายก็เสริมความแข็งแกร่งให้กับการป้องกัน ดังนั้นฟอร์มปัจจุบันในสนามจึงกลายเป็นว่าทั้งสองฝ่ายต่างรอให้อีกฝ่ายเริ่มโต้กลับที่ดี เป็นผลให้ไม่มีใครอยากเป็นคนแรก คะแนนถูกล็อกตาย สิบ นาทีสุดท้าย ผู้บรรยายตะโกนอย่างตื่นเต้น ทีมดราก้อนเนชั่นแสดงจิตวิญญาณการต่อสู้ที่เหนียวแน่นในช่วงต่อเวลา อาจมีปาฏิหาริย์ในช่วงเวลาสุดท้าย สู้หลงไม่สนว่าใครจะลุกขึ้นสู้อีกครั้ง อัญญประกาศคู่ ในไม่ช้าผู้เล่นในสนามก็เริ่มตื่นเต้นและจัดการโจมตีราวกับว่าพวกเขาได้ยินสิ่งที่พวกเขาพูด วินาทีสุดท้ายสู้ หัวหน้าโค้ชข้างสนามยังส่งสัญญาณว่าเขาสามารถเสริมความแข็งแกร่งในการโจมตีได้เล็กน้อย ไม่มีปฏิกิริยาตรงกันข้าม ในนาทีที่ ยี่สิบสาม ลูกครอสของดาเจิ้งจากข้างถนนได้รับการเซฟโดยการยิงสวนกลับของลี่ไทย ผู้รักษาประตูทำลายมุมสุดท้ายเช่นกัน ในนาทีที่ ยี่สิบหก ฮานเผิงลองยิงระยะไกล สามจุดสี่ อีกครั้งนั่นคือลูกโหม่งของหลี่ยี่ก็ไม่มีผลลัพธ์เช่นกัน ในนาทีที่ ยี่สิบแปด ลูกตั้งเตะของกองกลางแดนมังกรหลังจากขับเข้าไปในกรอบเขตโทษ ในพริบตาเวลาการแข่งขันก็สิ้นสุดลง และสกอร์ยังเสมอกันอยู่ การเต้นของหัวใจของแฟนๆที่อยู่ข้างสนามถูกกระตุ้นด้วยการกระโดด และการโจมตีแต่ละครั้งถือเป็นโอกาสสุดท้าย แต่ทุกครั้งที่ล้มเหลว บทที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด การยิงจุดโทษที่รุนแรง ในช่วง สอง นาทีสุดท้ายเอกวาดอร์พยายามโต้กลับด้วยคุณภาพที่ค่อนข้างสูง น่าเสียดายที่เท้าสุดท้ายในประตูนั้นอุกอาจ ไม่รู้ว่ามันเป็นความเหนื่อยล้าทางร่างกายหรือปัญหาทางจิตใจบอค่าล้มลงกับพื้นและมองดูท้องฟ้าด้วยความสิ้นหวัง ไม่นานผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกม แม้ว่าแฟนๆจะคาดหวังปาฏิหาริย์อย่างต่อเนื่อง แต่คะแนนก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง หนึ่งต่อหนึ่ง คะแนนดังกล่าวคงไว้เป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที อย่างไรก็ตามแฟนๆก็รู้อยู่ในใจว่าเป็นเรื่องดีมากที่ สิบสี่ สามารถบรรลุสิ่งนี้ได้โดยไม่มีซูหลงอยู่ด้วย จากนั้นก็ถึงเวลาดวลจุดโทษที่น่าตื่นเต้น ผู้เล่นกำลังนั่งและเตรียมตัวอยู่แล้ว และแต่ละทีมมีโอกาสยิงจุดโทษ ห้า ครั้งซึ่งท้ายที่สุดจะคำนวณจากคะแนนรวม ฝ่ายที่ได้คะแนนมากที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะ หากยังเสมอกันจนจบยกที่ ห้า จะเข้าสู่ช่วง surprise death และการลงโทษจะดำเนินต่อไปจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะได้จุดโทษและอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้คะแนนเพื่อประกาศฝ่ายที่ชนะโดยตรง เอกวาดอร์ส่งผู้รักษาประตูตัวหลักและจัดผู้เล่น ห้า คนที่มีอัตราความสำเร็จสูงสุดในการยิงจุดโทษที่ด้านข้าง ชายทั้ง ห้า คนได้แก่เบนิส กาไว เมนเดส วาเลนเซีย และบอคา ในไม่ช้าฝ่ายลองกูโอก็ตัดสินผู้สมัครโดยพื้นฐานแล้วเกาหยางและลี่อี ดาเจิ้ง ซันซันและคิงดงอยู่ในโหมดสแตนบาย อารมณ์ของผู้จัดการในขณะนี้อาจอธิบายเป็นคำพูดได้ยาก ซูหลงซึ่งมีอัตราการยิงจุดโทษภายในสูงที่สุดกำลังนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลในขณะนี้ สำหรับสู้หลงการลงโทษคือการต่อสู้ทางจิตวิทยาอย่างแท้จริง และด้วยความคิดนี้สู้หลงยังมอบอัตราความสำเร็จในการลงโทษถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้เล่นที่มีโทษมากกว่า สิบ ครั้งอัตราความสำเร็จนี้ยากที่จะพบเจอในโลกนี้ แม้ว่าซูหลงจะไม่อยู่ที่นั่นแต่เขาก็ยังต้องออกไปทั้งหมด การยิงจุดโทษอาจดูเหมือนเป็นการแข่งขันทางเทคนิคแต่จริงๆแล้วเป็นการแข่งขันทางความคิด ผู้เล่นมืออาชีพที่สามารถเล่นในฟุตบอลโลกได้นั้นไม่มีทักษะด้านเทคนิค ความยากของจุดโทษไม่มากแต่จะมีข้อผิดพลาดอยู่เสมอนี่คือปัญหาของสภาพจิตใจ ใครออกแรงได้มากกว่าก็จะหัวเราะได้จนจบ ลูกแรกที่ลี่อีทำประตูได้ทำได้หมดจด ผู้รักษาประตูกระโจนมาถูกทางแต่ยังชะลออยู่ จากนั้นเป็นตาของเบนิสที่จะยิงจุดโทษ การยิงประตูที่สะอาดเท่ากัน จนกระทั่งยกที่สามทั้งสองฝ่ายทำประตูได้สำเร็จและต่างฝ่ายต่างสะสมสามแต้มเพื่อเสมอกัน ในรอบที่สี่แดนมังกรส่งต้าเจิ้งซึ่งเล่นได้ดีในเกมนี้ ดวงตาของดาเจิ้งแน่วแน่และเขายังเผยให้เห็นความกังวลใจ ก่อนยิงเขามีแผนอยู่ในใจแล้วสามลูกแรกเข้าทางซ้ายทั้งหมดและเขาอยากจะเตะเข้าตรงกลาง ต้องใช้ความกล้าในการตีตรงกลางแต่เป็นการยากที่จะคาดเดาก้าวเล็กๆง่ายๆข้างหน้าหลังจากคำนวณแล้วและด้วยเสียงโครมครามลูกบอล สี่ร้อยแปดสิบ ลูกก็พุ่งไปตามพื้นไปสู่เป้าหมาย ผู้รักษาประตูล้มลงกับพื้น แต่ปลายเท้ายังโดนบอลอยู่บอลหยุด ผู้ตัดสินให้กากบาทสีแดงกับสถิติการดวลจุดโทษของดราก้อนคันทรี ความกังวลใจของแฟนๆลองกูโอกล่าวถึงดวงตาที่มีเสียงดังทันที มันจบแล้ว ภาวนาให้อีกฝ่ายมีความผิดพลาด ต้าเจิ้งมองดูลูกบอลที่ถูกโยนออกไปด้วยความสิ้นหวังและตกตะลึงเป็นเวลานาน ไม่นานก็ถึงคิวของบาเลนเซียที่จะได้จุดโทษ ความกดดันตกอยู่ที่หวังต้าเล่ยอผู้รักษาประตูทีมชาติมังกร วาเลนเซียยังตั้งรับอยู่ สอง สาม เก้า และเตะคลีนคิกที่มุมขวาบนของประตู เป้าหมาย บทที่ สองร้อยเก้าสิบแปด แก้วมังกรงานรื่นเริง บอลเข้าแล้ว อ่า จะทำอะไร คุณจะแพ้จริงหรือ อัญญประกาศคู่ มาดวลจุดโทษกันแบบมั่นใจกว่านี้หน่อย ผมไม่อยากให้ความฝันในฟุตบอลโลกจบลงที่นี่ แฟนๆเริ่มหมดหวัง สกอร์มาที่ สี่ถึงสาม ในรอบที่แล้วตราบใดที่คู่ต่อสู้ทำประตูได้ถือว่าแพ้โดยสิ้นเชิง อาทิตย์ยืนใกล้จุดโทษ มองไปที่ลูกฟุตบอลที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขา พยายามหาความรู้สึกสงบภายใน หลังจากหายใจเข้าลึกๆหลายครั้งในที่สุดฉันก็เงยหน้าขึ้นมองเป้าหมายและผู้รักษาประตูที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ไม่มีใครรู้ว่านี่คือความเครียดแบบไหน เม็ดเหงื่อที่หน้าผากของซันซัน เนื่องจากสภาพอากาศที่เย็นสบายเกมทั้งหมดจึงเล่นโดยไม่มีเหงื่อออกมากนัก แต่ในเวลานี้มันล้นออกมาอย่างบ้าคลั่ง เป้าหมายนี้ไม่ได้หมายถึงการทำประตูให้ได้มากที่สุด แต่ต้องทำให้ได้คะแนน ภายใต้การจับตามองของแฟนๆลองกูโอทุกคนซันซันได้ก้าวแรก ปัง ช่วงเวลาที่ลูกบอลรวมกับหลังเท้าของซันซันทำให้เกิดเสียงที่ไพเราะมาก จากนั้นลูกบอลก็เริ่มเคลื่อนไปสู่เป้าหมาย วาดเป็นรูปร่างของสะพานสายรุ้งในอากาศ ช้อนจุดโทษ ผู้รักษาประตูผงะ บอลเข้า หลักสูตรทั้งหมดเดือดในทันที แฟนๆตะโกนเสียงดังเพื่อระบายอารมณ์ แต่ไม่นานก็เงียบอีกครั้ง บทลงโทษช้อนของซันซันทำให้ตะลึงทั้งสี่ที่นั่งแต่ในไม่ช้าความเป็นจริงก็ปรากฏต่อหน้าเขาอีกครั้ง หากฝ่ายตรงข้ามทำประตูลูกสุดท้ายคุณยังคงต้องแพ้ ในเวลานี้แวงดาเลและดาเจิ้งรู้สึกประหม่ามากที่สุดโดยไม่มีอุบัติเหตุใดๆ บอคามาได้จุดโทษ สำหรับเขาลูกบอลจะเป็นผู้ชนะแต่ความตึงเครียดก็แน่นอนเช่นกัน หลังจากมองไปที่เป้าหมายซ้ำสองสามครั้งบอค่าก็ดันด้วยส่วนโค้งของเท้า ปัง ว้าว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 พึ่งวัว สวยงาม แฟนบอลข้างสนามลุกฮืออีกครั้ง การกระโดดของปลาของแวงดาไลช่วยชีวิตและโยนลูกบอลออกไป สกอร์เสมอกัน เข้าสู่ระยะสุดท้ายอย่างกระทันหัน ลองกูโอส่งฮันเพงไปที่จุดโทษซึ่งไม่ได้มีการเตรียมตัวทางด้านจิตใจมากนักสำหรับเขา หลังจากปรับตัวได้ไม่นานลูกเตะอันทรงพลังของฮันมิงก็พุ่งเข้าใส่คิ้วทางขอบขวาโดยตรง ดราก้อนคิงดอมได้แต้มอีกแล้ว แฟนๆเริ่มเห็นรุ่งอรุณแห่งชัยชนะ เดลกาโดมาได้จุดโทษและเจอประตู คุณยังต้องการผลักลูกบอลไปที่ขอบให้ได้มากที่สุดเพื่อที่คุณจะไม่ถูกกระทืบซ้ำ แรงกดดันก็มากสำหรับเขาเช่นกัน สูดหายใจลึกๆแล้วลุกขึ้นไปเคาะประตู แบบไม่มีใครคาดคิดบอลเฉียดเสา ผู้เล่นแก้วมังกรในสนามกระโดดขึ้นด้วยความตื่นเต้นในทันทีและใช้แรงทั้งหมดที่มีเพื่อระบายเสียงดัง เราชนะ สวยงาม น่ารัก น่ารัก อัญญประกาศคู่ เกมนี้ทีมดราก้อนคันทรีอาศัยความมุ่งมั่นที่แน่วแน่เพื่อให้ได้ชัยชนะครั้งสุดท้าย ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆ เหงื่อทุกหยดมีค่า ดราก้อนเนชั่นผ่านเข้าสู่รอบต่อไปขณะที่เอกวาดอร์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามหยุดการแข่งขันรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายและรีบไปที่สนามกีฬา กอดผู้เล่นและหลั่งน้ำตาด้วยความตื่นเต้น แฟนๆลองกูโอที่อยู่ข้างสนามพบว่าเป็นการยากที่จะยับยั้งความตื่นเต้นภายในใจ และดวงตาของพวกเขาก็พรั่งพรูออกมาจากหางตาโดยไม่รู้ตัว รักดอว่าไม่มีสุลองพวกเราก็ทำได้เช่นกัน ข่าวดีก็ไปถึงหูของสู้หลงในไม่ช้าเช่นกัน แม้ว่าจะนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล แต่ซูหลงก็ยังมีความสุขและเกือบจะทำมันโดยตรง มันน่าทึ่งจริงๆ ทุกคนสบายดีและสาวกของคุณก็แข็งแกร่งมาก หัวหน้าโค้ชกล่าวกับผู้ค้นหา บทที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า ปริศนาศตวรรษ หลังจากเล่นฟุตบอลเป็นเวลา สอง ชั่วโมง วิ่งได้ไกลถึงมาราธอนผู้เล่นที่เหนื่อยล้าแล้วกลับมาตื่นเต้นอีกครั้งเหมือนฮอร์โมนพลุ่งพล่าน นี่คือพลังแห่งชัยชนะ ในทางตรงกันข้ามผู้เล่นเอกวาดอร์เริ่มทรุดตัวลงบนพื้นหญ้าของสนามกีฬา ราวกับว่าฉันหมดแรงในช่วงสุดท้ายของเกม และหลังจากเรียนรู้ผลของความพ่ายแพ้ กล้ามเนื้อทั้งหมดในร่างกายของฉันก็หยุดทำงาน บอลโลกรอบน็อกเอาท์สุดโหด ไม่นานสมาชิกในทีมก็เริ่มออกไป หลังจบเกมสมาชิกทั้งหมดของอาณาจักรมังกรก็ไปหาซูหลง ในฐานะหัวหน้าโค้ชของทีมเขากังวลมากที่สุดเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของซูหลงในตอนนี้ และฉันกลัวว่าเกมต่อไปจะยากที่จะยืนยัน คู่ต่อสู้ในเกมถัดไปคือฮีแลนด์หรือกระพีวาย สามารถจินตนาการถึงความยากของ เจ็ดร้อยห้าสิบ ได้และมาถึงระดับที่ไม่สมจริงแล้ว ขุมกำลังของสองทีมนี้เหนือกว่าเอกวาดอร์อยู่เยอะ ถ้าเกมนี้กันแทบไม่ได้เกมต่อไปคงไม่ง่ายแน่ ในฐานะเพื่อนร่วมทีมของสู้หลงแน่นอนว่าในขณะที่ดูแลเกมแน่นอนว่าสิ่งที่สนใจเกี่ยวกับร่างกายของสู้หลงมากกว่าก็คือ ในห้องเล็กๆหลายคนเข้ามาทีละคน ผนังสีขาวเตียงและโต๊ะสีขาวทุกอย่างเป็นสีขาว สู้หลงนอนอยู่บนเตียงและเซียวหุยถูกอุปกรณ์ประหลาดจับจ้อง และดูเหมือนว่าสถานการณ์จะไม่สู้ดีนัก แม้จะร้ายแรงมากก็ตาม ต้าเจิ้งเพื่อนที่ดีของสู้หลงและคนอื่นๆเป็นผู้นำในการเดินนำหน้า นั่งลงข้างเตียงและถามถึงสถานการณ์ทั่วไปของสู้หลง คำตอบที่พวกเขาได้รับนั้นไม่ได้ดีไปกว่านี้มากนัก สู้หลงถ่ายทอดคำพูดของแพทย์แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้อยู่ในใจของเขาเองว่าจะใช้เวลาไม่นานในการฟื้นตัว อาจจะลองดูในเกมถัดไป แต่มันไม่ใช่เวลาสำหรับพวกเขาที่จะความเร็วสูง เพราะพวกเขาไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าหลังจากเกมถัดไปในอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ยังมีเวลาอีกมากระหว่างพวกเขา จบเกมนี้ไม่ใช่แค่คนในทีมเท่านั้นที่ให้ความสนใจสู้หลง แฟนๆหลายสิบล้านคนให้ความสนใจกับปัญหานี้เช่นกัน เกิดอะไรขึ้นกับอาการบาดเจ็บของสู้หลง สุดท้ายจะจริงจังหรือไม่นานแค่ไหนก็ขอให้อยู่กับตัวเองดีๆ มีความเครียดหรือไม่ จิตใจของแฟนๆยังคงวนเวียนอยู่กับการแสดงความเจ็บปวดบนใบหน้าของซูหลงเมื่อเขาถูกหามออกจากสนาม มันเจ็บปวดแม้แต่น้อย ในไม่ช้าเขาก็เปิดเผยสถานการณ์ของซูลองแต่ไม่ได้บอกว่าเขาจะเล่นเกมต่อไปได้หรือไม่ หลังจบเกมภาพของสู้หลงที่ถลายไปพร้อมกับคนตัวยาวทั้งสามคนถูกส่งต่ออย่างดุเดือดและอ้างโดยสื่อหลัก คนพิเศษที่สามารถดูแลแบบนี้ในสนามด้วย พวกเขาทั้งสามคนและทีมโค้ชต่างก็สาปแช่ง และถ้าผู้ตัดสินเกมนี้ไม่แจกใบแดงในช่วงต่อเวลาพิเศษ ผมเกรงว่าจะแย่ยิ่งกว่านี้ วันถัดไป ในเวลากลางคืนการแข่งขันกำลังดำเนินอยู่ ทั้งสองฝ่ายขององค์การแข่งขันนี้คือกลอเรียและโฮแลนด์และทั้งสองทีมนี้จะตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง และหนึ่งในนั้นจะกลายเป็นคู่ต่อสู้คนต่อไปของอาณาจักรมังกร ในฐานะแฟนของดราก้อนคันทรีเกมนี้ย่อมต้องการความสนใจเป็นธรรมดา สุดท้ายเกมจบลงกลอเรียเอาชนะโฮแลนด์ หนึ่งถึงศูนย์ และประตูเดียวมาจากครึ่งแรก ฮีโร่ของเป้าหมายนี้คือโรนัลโดซึ่งอยู่ในสภาพดี สู้หลงให้ความสนใจกับผลการแข่งขัน ดูเหมือนว่านั่นหมายความว่าในเกมหน้า ผู้เล่นกำลังจะเผชิญหน้ากับทีมของลูโอฉันเกรงว่ามันจะยากสักหน่อย บทที่ สามร้อย อาการบาดเจ็บ พ่อและครอบครัวของซูมู่และซูมาเยี่ยมและโคลอี้ก็มาด้วย ทันทีที่แท็กซี่สว่างหลายคนรีบไปโรงพยาบาล สู้หลงยังจัดพิเศษให้นักฟื้นฟูคนหนึ่งในทีมลงไปหยิบชั้นล่าง ซึ่งช่วยประหยัดเวลาในการหาวอร์ด ผู้พักฟื้นลงมาชั้นล่างยืนอยู่ข้างถนนจับตาดูรถสีเทา สู้หลงถือโทรศัพท์ไว้ที่ปลายอีกข้างหนึ่ง ยังมาไม่ถึงเหรอ ฉันไม่เห็นพวกเขาเหมือนกันแต่ฉันเห็นรถสีเทาหลายคันแต่ฉันไม่เห็นคนแก่ลงมาเลย สู้หลงหลับตาลงอย่างช่วยไม่ได้แล้วพูดต่อ แม่ยังเด็กอยู่ ทันใดนั้นผู้ฟื้นฟูก็ตระหนักว่าเขาพูดผิดแต่เขากลับรู้สึกสับสนอีกครั้งในทันที คุณสามารถบอกข้อมูลเฉพาะบางอย่างได้ ที่นี่มีคนมากเกินไป วันนี้โคลอี้สวมชุดลูกไม้สีเขียวอ่อน สู้หลงคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า ผู้พักฟื้นมองไปรอบๆบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญและรีบล็อกกุญแจสีเขียวอ่อนที่อยู่ไม่ไกล ราวกับว่าเขากำลังจะลงจากรถ ฉันดูเหมือนจะเห็นพวกเขา ตกลงผู้ทำการฟื้นฟูก้าวไปข้างหน้าและข้ามชายชราตัวใหญ่เขาเห็นชุดยาวสีเขียวอ่อนของโคลอี้ ใต้กระโปรงเปลือยเปล่าขาวเนียนผมยาวประบ่าไม่ต้องมองหน้าก็เดาได้ว่าต้องสวยเลิศเลอ ในเวลานี้พ่อและแม่ของสุก็ก้าวออกจากรถเช่นกัน ฝั่งนี้ ผู้พักฟื้นโบกมือ โคลเอหันศีรษะของเธอและในทันใดผมของเธอก็สะบัดและกลิ่นหอมได้ผ่านเข้าไปในรูจมูกของผู้เข้ารับการฟื้นฟูเพียงไม่กี่เมตร แน่นอนว่าเขาดูดีมาก ต้องบอกว่าซูหลงอยากทำให้คนอิจฉาตาร้อนจริงๆ ผู้เข้ารับการฟื้นฟูซึ่งมีอายุเพียง ยี่สิบห้า หรือ หก ปีได้เห็นใบหน้าของโคลเอในชั่วขณะหนึ่งที่ร่างกายของเขามีฮอร์โมนเพิ่มขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ เหตุผลทำให้เขาระงับการแสดงออกของเขา และรอยยิ้มสุภาพก็ปรากฏบนใบหน้าของเขา สวัสดีฉันคือผู้พักฟื้นของสู้หลงฉันจะไปรับคุณทีหลัง ก็นั่นแหละปัญหา สู้มู่ตอบทันควันและโคลอี้ก็มีแต่รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ จากนั้นหลายคนก็มาที่ประตูห้องของสู้หลง มีคนมากมายนั่งอยู่ข้างนอกประตู ทุกคนรวมถึงโค้ชผู้บริหารระดับสูงนักกายภาพบำบัดและนักโภชนาการ เมื่อเห็นสู้หลงซึ่งเป็นสมาชิกในครอบครัวที่พลัดพรากไปนาน เขาก็รู้สึกโล่งใจในทันที คุณทำร้ายฉันจนตายคุณยังเจ็บมากอยู่หรือเปล่า สู้มู่ถามก่อน ไม่เป็นไรฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว โคลอี้วางถุงพลาสติกสีเหลืองในมือลง นั่นอะไร สู้หลงถาม มันเป็นอาหารเสริมบางอย่างและบางอย่างที่ฉันทำเอง ว้าวฉันมีความสุขมาก ใบหน้าของสู้หลงเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่มีความสุข ในเวลานี้ผู้พักฟื้นยังริเริ่มที่จะออกจากห้อง ปล่อยให้คนสองสามคนคุยกันดีๆ ในไม่ช้าเขาก็ถูกถามเกี่ยวกับอาการของสู้หลง เรื่องนี้สู้หลงเองก็ไม่ง่ายที่จะพูด ผ่านไปหนึ่งวันแล้วรู้สึกดีขึ้นมากแต่ก็ยังต้องให้แพทย์เป็นผู้ตัดสิน ท้ายที่สุดความเร็วในการฟื้นฟูระบบเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถเข้าใจได้เว้นแต่จะมีการตรวจสอบใหม่ สู้หลงคิดเกี่ยวกับมันหรือพูดดีกว่า พรุ่งนี้หมอจะทำการตรวจครั้งแรก แล้วค่อยดูอีกครั้งฉันไม่คิดว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ สู้หลงกล่าวอย่างมั่นใจ แพทย์ไม่ได้ยินที่สู้หลงพูดเช่นนั้น แม้ว่าการตรวจครั้งแรกจะไม่ครอบคลุม แต่ก็ไม่มีปัญหาใหญ่ สรุปได้ว่าโอกาสที่สู้หลงจะได้เล่นฟุตบอลในหนึ่งเดือนนั้นแทบจะเป็นศูนย์ และเป็นไปไม่ได้แม้แต่จะเดินบนพื้น